วันนี้หน้าที่ของ dealer นะคะ เรียนรู้อบรม อบรมการใช้งาน เปิดเบอร์เติมเงิน แพ็กเกจเน็ตเป็นอย่างไร main pack คืออะไร โปรเสริมคืออะไร อันเนี้ยที่ต้องรู้นะคะ อันนี้ต้องรู้เลย วันนี้เราต้องไปเสียเวลากับตรงนั้น อย่าไปเสียเวลาว่าใครเป็นใครยังไง เพราะวันนี้ซิมที่ได้ไปเนี่ย เสียบแล้วขึ้นฟิลเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะปลอมได้อีกแล้ว จริงไหมคะ คือมันมันไม่มีอะไรจะปลอมได้อีก ถ้าใครยังว่าเราปลอมก็ผ่านเถอะค่ะ เหนื่อย อืม เหนื่อย คนไทยเจ็ดสิบล้านคนนะคะ เราขอแค่หนึ่งในเจ็ดสิบอะวันนี้ถ้าบอกเขาสักห้าคนแล้วเขาไม่เอาอะอย่าเพิ่งหยุดค่ะ ให้มันครบเจ็ดสิบก่อน ถ้าบอกเจ็ดสิบคนแล้วไม่มีใครเอาเลยอะมาหาแต่นี่ เดี๋ยวจะ train ให้กับมือ เดี๋ยวจะไปคุยให้ไอ้คนที่เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย เอาให้มันรู้ไป ไหนๆก็ไหนๆนะ เอาให้มันรู้ไปเลยค่ะ คือขนาดเนี้ยมันไม่ มันไม่ มันไม่ปลอมกันแล้วค่ะ แล้วแต่จะบอกเลยนะคะ วันนี้ฟิลหรือว่าซิมปันสุขนะคะ เราแคร์ dealer ของเรา เราแคร์พนักงาน วันนี้จะมีซิมปันสุขหรือฟิลไม่ได้ ถ้าไม่มีพนักงาน back office ทั้งหมดนะคะ เกือบสามสิบชีวิต วันนี้จะมีฟิลหรือซิมปันสุขไม่ได้ ถ้าไม่มี dealer ทุกท่าน สิ่งที่แต่ห่วงแหนแล้วก็ใส่ใจมากที่สุดก็คือความรู้สึกของ dealer แล้วก็พนักงาน วันนี้ขอให้ทุกท่านน่ะทำงานอยู่ในกรอบ dealer ท่านใดที่คิดว่าเขาไม่พร้อมอย่าไปหลอกเขามาค่ะ สองร้อยมันไม่คุ้มเสียเวลา เอาคนที่คิดว่าไปกับเรา พร้อมเรียนรู้กับเรา พร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะเอาเงิน พร้อมที่จะเป็นจุดให้บริการ พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ถ้าเป็นคนใช้ฉันไม่ทำอะไร ฉันไม่อยากนู่นไม่อยากนี่ผ่านค่ะ